สวัสดีค่ะ มาดูความรัก คนโสด เน้นว่าคนโสด <laughs> คนที่มาดูเป็นคนโสดไม่เป็นไรแม่หมอก็โสดเป็นเพื่อนกัน เราโสดไปด้วยกัน ไม่อยากโสดเป็นเพื่อนแม่หมอเลย ไม่อยากโสด คนฉันไม่อยากโสดกับเธอ ดูดวงคนโสดค่ะ ความรักคนโสดจะมีอะไรมาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างไหม <laughs> อุ๊ย ทำแต่งานน่ะ ไม่ได้ออกไปเจอใครเลย แล้วจะมีเจอ แล้วคุณจะได้เจอใครอะฮะ วันวันทำแต่งานน่ะ ออกไปเที่ยวบ้างนะคะ ออกไปพบปะผู้คนบ้าง ไม่งั้นก็อยู่ในความคิดอยู่งั้นแหละ <laughs> อยู่ในความคิด ทำแต่งานหาแต่เงิน ไม่ออกโอ้ยปิดโป๊ะ ไม่ออกไปเจอใครเลย ออกไปเปิดโลก ออนไลน์ หรือไม่ก็พาตัวเองออกไปพบปะสังคมอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ เจอผู้คน นั่นแหละ ไม่พาตัวเองออกมาเลยก็ ก็ไม่เจอ <laughs> แต่ถ้าคนที่แบบดูในออนไลน์ก็ระวังสแกมเมอร์อะไรเงี้ยนะคะ เช็คดูดีๆนะ นี่ก็เปิดกล้องเปิดกล้องดูซิว่าคนจริงเปล่า ถ้าเกิดเปิดมาแล้วขอให้คุณเปิดจุดซอเลนก็ไม่ต้องบล็อกทิ้งไปเลยนะคะ <laughs> หาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ อืม ถ้าคุณเปิดตัวจะมีคนเข้ามานะ โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ มีคนอยากจะเข้ามาขายขนมจีบ คุณนั่นแหละแบบอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใกล้ฉัน เธอจะมาหลอกฉันใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้นอะ เก็บเนื้อเก็บตัว ให้โอกาสชาวบ้านเขาบ้าง ประมาณนี้ค่ะ คนโสด